กดเลยกดเลยกดเลย อ่า
แล้ว เอ็กถอยมึงก็ถอย
โก้ดูโก้ ไปต้อง
เอาไปเลย
ศึกดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงกาฬสินธุ์โดยต้อมล้างท่อครับต้อมล้างท่อนี่ครับผมหน้าคนล้างท่อครับ เอาละครับ เอาละครับหนุ่มกาฬสินธุ์เลือดร้อนโยนไปแล้วโยนไปแล้ว โอ้โห เอ็กครับเอ็กครับ พอเท่าไหร่พอเท่าไหร่